สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ หลังจากที่เลขออก ก็ขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าบางคนอาจจะถูกเลขนะครับเนาะ เลขมันออกเก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า เลขล่างออก สี่สามครับ อาจจะมีหลายๆคนครับถูกเลข สามเก้าห้านะครับเนาะแต่ว่าสี่สามเนี่ยอาจจะมีส่วนน้อยครับ ในขีดของผมที่ว่าผมเล่าความฝันมาครับสี่สามเนี่ยมีแค่ไม่กี่เจ้าเองครับ แต่ว่าสามเก้าห้าเนี่ย มีอยู่ประมาณ สามเจ้าครับที่ว่าเข้าตรงๆเลย ซึ่ง ผมก็อาจจะเป็นแค่ คนหนึ่งครับที่ว่าบังเอิญถูกเลข ห้าเก้าสาม ผมซื้อห้าเก้าสาม และก็สาม ผมไม่ได้ถูกตรงๆนะครับผมผมถูกโต๊ด ผมซื้อเนี่ย ห้าเก้าสามและก็สามเก้าห้า แล้วก็ แบบนี้ครับผมซื้อแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ตรงๆหรอกครับถ้าหากว่าตรงๆมันก็ต้องเป็นสามเก้าห้าเนาะ ถามว่าที่ไปที่มาที่ว่าผมถูกห้าเก้าสามมาจากไส กะมันเป็นเลขที่ว่าผมเอาของฝันของแต่ละคนครับมาเล่า คือ ผมก็ซื้อ พี่องอาจเนาะแกฝันว่ารถ ขับรถคันเก่าก็ห้าเก้าสามครับผมก็ไปซื้อห้าเก้าสาม แล้วก็ ปู่จันครับแกฝันว่าผีอ่ะมากระซิบบอกข้างหัวคือห้าเก้าสาม ผมก็ไปซื้อห้าเก้าสาม แล้วก็มีของแม่น้องสตังครับเป็นฝันว่า ผีครับมาขายลอตเตอรี่ให้แล้วก็แม่น้องสตังนี่คือเป็นคนที่ชอบตีเลขแกก็ตีห้าเก้าสามครับ ซึ่งมันก็ออก ห้าเก้าสามเป๊ะเลย นี่แหละครับคือที่ไปที่มาของตัวเลขเนาะ ถามว่าถูกเยอะบ่ก็ตอบตรงๆครับว่าถูกไม่เยอะหรอกครับถูกแค่ พอประมาณนึงครับ แต่ว่ามือนี้ครับ ผมก็จะมาบอกที่ไปที่มาของแต่ละที่เนาะเข้าอ่ะ มันก็จะมีแค่สามคนนะครับที่เข้าเข้าจังๆเลย แต่ก็วันนี้ครับก็จะมาบอกเลขต่องวดของผมครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดครับ หลังจากมือนี้ครับจนถึงวันที่หนึ่งครับมันมีแค่ไม่กี่วันครับสิบกว่ามือครับเดี๋ยวก็เลขออกแล้วอาจจะเร็วหน่อยนึงครับแต่กะลองพิจารณาดูครับความฝันของแต่ละคนครับที่ผมมาเล่าเนี่ยอย่างน้อยมันก็เข้านะครับเนาะถึงจะเข้าตรงเข้าโต๊ด ก็อย่าเห็นเขาครับ เอาเป็นว่าครับมือเนี่ยผมจะขออนุญาตบอกเลขต่องวดของผมก่อนครับ ผมอาจจะเป็นแค่คนหนึ่งครับที่ว่าบังเอิญถูกเลข บ่อยๆถูกได้สามตัว และของงวดนี้ครับลองเบิ่งก็ได้ผมจะขอตามเลขรถมอไซค์ผมครับ มีแค่อีกตัวเดียวครับที่ว่ายังไม่ออกก็คือเลขเก้าเก้าเก้า นั่นแหละครับที่ไปที่มาที่ตัวเลขที่ว่าผมจะตามงวดนี้ครับคือเก้าเก้าเก้า แต่ว่าเวลาซื้อเลขครับมันก็ไม่ได้ว่าซื้อเก้าเก้าเก้าตัวเดียวเลย มันก็มีเลขหลายตัวนะอย่างเช่นว่า หกเก้าเก้า เก้าหกหก หรือจะเป็น เก้าสองหก อย่างนี้นะครับเนาะหรือจะเป็นหกเก้าสาม ผมจะไม่ขออนุญาตเขียนเลขนะครับนะอย่างเช่นว่าหกเก้าสามเนี่ยที่ผมจะซื้อผมไม่เขียนให้นะครับ แล้วก็หกเก้าสองที่ว่าผมจะที่ว่าผมจะซื้อผมไม่เขียนให้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าผมเขียนให้แล้วมันจะเป็นเลขหลายหางผมจะเขียนแค่ว่าเก้าเก้าเก้า ขีดเส้นใต้ครับแล้วก็หกเก้าเก้าแล้วก็เก้าหกหกครับนี่คือที่ว่าผมจะซื้องวดนี้ครับ ไอ้ที่ว่า หกเก้าสอง หกเก้าสามเนี่ยผมจะซื้อครับแต่ว่าผมไม่เขียนลงเพราะว่ามันจะเป็นเลขหลายหาง นะครับเนาะนี่คือเลขต่องวดของผมครับ บางคนอาจจะไม่ได้ฟังนะว่าที่ไปที่มาของตัวเลขมาจากไหนคือมันเป็นเลขที่ว่าผมจะตามครับพอมันออกมาสี่ สี่ครั้งติดแล้วตั้งแต่หาสามศูนย์มาศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์เก้าเก้าอ่าเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าครับเห็นไหมครับมันมาสี่งวดแล้ว มันเหลือแค่เก้าเก้าเก้าที่ยังไม่ออกครับ งวดนี้ครับโบแน่นะอาจจะออกเก้าเก้าเก้าก็ได้ ผมเนี่ยบังเอิญแค่ถูกเลขสามตัวมาบ่อยๆครับ แต่มันจะถูกตรงๆเนี่ยยังไม่มีสักครั้งครับแต่ว่ามันก็มีแค่ตัวจริงนะครับเนาะ นี่คือเลขต่องวดของผมครับถามว่าคือกบนาคือถือดูแท้ก็เหมือนที่ผมว่าครับคือหลายๆคนครับที่ว่าทักมาเล่าฝันให้ผมฟังเพิ่นไก่ผมซื้อไว้คนไหนไก่ผมซื้อไว้ผมก็เอาตัวเลขของคนนั้นคนนั้นมาซื้อไว้สินะครับ โดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะออกตัวไหน แค่เท่าแค่ซื้อไว้ตามที่ว่าเพิ่นบอกมาซื่อๆครับเนาะเอาเป็นว่าครับวันนี้ก็ดีใจกับทุกคนครับที่ว่าถูกเลขถูกหวยหรืออาจจะถูกลอตเตอรี่ เลขได้เลขหนึ่งกันเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นเลขต่องวดของผมครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดเป็นแค่แนวทางครับถ้าหากว่าเข้ามาเข้าลองจดไว้ครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรครับส่วนมากครับเลขมันออกมันอาจจะออกเลขแปลกๆก็ได้มันอาจจะออกเลขที่เราไม่ชอบก็ได้ครับเนาะ อย่างเช่นว่าความฝันของแต่ละคนครับมันมีอ่าห้าเก้าสามก็จริงแต่ว่าเราเห็นเราอาจจะบ่มากก็ได้ก็เหมือนกันครับแบบเหมือนกับ เลขทั่วไปเนาะ ขอทวนอีกหนึ่งรอบครับเลขต่องวดของผมครับงวดนี้ครับก็คือเลขเก้าเก้าเก้า หกเก้าเก้าแล้วก็เก้าหกหกแล้วก็เลขที่ผมผมจะไม่เขียนลงก็คือเลข หกเก้าสองและก็หกเก้าสามคือผมไม่เขียนลงแต่ถามว่ามาจากไหน ก็ เก่ามันสามตัว นะครับเนาะมันอาจจะเป็นหกหกก็ได้เก้าเก้าก็ได้สินะครับแต่ว่าผมจะไม่ขอเขียนลงผมจะเขียนลงแค่นี้ครับถ้าเลขออกมาครับ ให้ทุกคน ได้โชคครับลองจดไว้ก็ได้ แล้วก็เหมือนว่าครับที่ไปที่มาของตัวเลขเนาะที่ว่าผม ถูกเลข มันก็มีแค่สามคนครับมีของพี่องอาจครับ แกฝันได้เลขห้าเก้าสาม ฝันว่าขับรถคันเก่าไปเติมน้ำมันครับซึ่งรถขนน้ำมันเต็มคันรถเลยครับซึ่งทะเบียนรถมันก็คือห้าเก้าสามเจ็ด พี่องอาจแกก็ถูกเลขห้าเก้าสามครับคนนี้แกเป็นคนฝันแม่นนะครับ ผมกับบอกกล้าการันตีครับ ว่ามันจะออกจริงไหมแต่ก็มันก็ออกจริงๆครับผม และก็ทุกคนครับที่ว่าเพิ่นเอาความฝันมาเล่าผมฟังเนี่ยก็คือไม่มีใครสักคนครับที่บอกว่าตัวเองฝันแม่นฝันแม่นไม่มีใครบอกว่าตัวเองฝันแม่นเลยครับแค่บอกว่าเขาฝันอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับเขาก็บอกตามนี้ครับ มีพี่องอาจ แล้วก็มีแม่น้องสตางค์ครับฝันว่าผีเอาลอตเตอรี่มาขายให้ก็คือศูนย์เก้าสามแต่ว่า แม่น้องสตางค์ครับแกชอบตีเลขแกบอกว่า ผีน่ะเอาลอตเตอรี่มาให้ค่ามือเลยแกก็เลยตีเพิ่มเติมเนาะมือมันก็คือห้า แกก็เลยตีเป็นห้าเก้าสามครับ นะครับที่ไปที่มาของห้าเก้าสามเห็นไหมครับ ขาดจะถือเลขครับ แล้วก็มีของปู่จันครับแกฝันว่าแกเนี่ยคือไปนอนอยู่ในป่าช้าแล้วก็ ผีน่ะกระซิบข้างหูครับ ว่ามันเป็นเลขเก้า รอบแรกรอบที่สองครับได้ยินว่าผีน่ะกระซิบเป็นเลขสามตัว หนึ่งในนั้นก็คือเลขห้าเก้าสามครับ ซึ่งปู่จันแกก็ จำได้แม่นมากก็คือห้าเก้าสามซึ่งลูกศิษย์ลูกหาแกก็ไปถูกเลขตัวนี้ครับได้ประมาณนึงเลยล่ะครับ นี่ครับคือที่ไปที่มาของตัวเลขสามตัวส่วนเลขสองตัวครับสี่สามก็มี ไม่กี่คนครับไอ้เก้าห้าก็มีครับแต่ว่ามีไม่กี่คนครับมันไม่จังเนาะแต่ว่าเลขสามตัวนี่คือจังๆก็คือมีอยู่สามเจ้า อย่างน้อยครับ เลขสามตัวจาก จากกบนาก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับเนาะ เดี๋ยวลองลุ้นครับเมื่อวันที่หนึ่งมีนาเนี่ย หลายๆคนเป็นฝันอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือจะเป็นเลขอะไรต่างๆครับที่ว่า แต่ละคนจะเอามาเล่าให้ฟัง ผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ว่าติดตามรับชมนะครับเนาะบางครั้งอาจจะฟังอาจจะเห็นตัวเลขแต่เราอาจจะไม่ชอบแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ก็ลองลุ้นครับลองพิจารณาดูครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม